งานไม่ทำนั่งถ่ายวิดีโอลง TikTok ก่อนอื่นนะครับเรามาทำการวิเคราะห์ใบหน้าของน้องมันก่อนดีกว่านะครับดูจากใบหน้าแล้วเนี่ยอายุน่าจะอยู่ราวๆสิบสามถึงสิบเจ็ด ปี ดูจากทรงแล้วการเรียนไม่เอานั่งคอมเมนต์แต่ TikTok หน้าเองเด็กนะแต่ตะกาเองอะแก่มากแล้วยิ่งมาอ่านคอมเมนต์ของเองอีกรอบมึงนะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นคอมเมนต์ของเด็กน่าจะเป็นคอมเมนต์ของผัวป้าข้างบ้านที่เพิ่งไปกงเหล้ากับเพื่อนกลับมาแล้วก็โดนเมียตีหัวทำอะไรไม่ได้ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาเม้นมานี่มาน้องหนูเดี๋ยวพี่จะสอนให้นะนี่งานนี่งานอันนี้งานอันนี้ก็งานนี่ก็คืองานที่คุยล่าสุดยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะอยากดูผลของงานไหมอะนี่คือผลของงานนี่ก็ผลของงานนี่ก็ผลของงานนี่ก็ผลของงานแล้วก็ยังมี TikToker อีกมากเลยนะครับที่ได้เงินมากกว่านี้ได้ของดีมากกว่านี้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างดีมากกว่านี้นี่แหละคือผลของคนที่งานการไม่ทำนั่งถ่ายวิดีโอลง TikTok แล้วไหนคือผลของการเรียนไม่เอานั่งเม้นแต่ TikTok ล่ะครับพี่จะบอกให้นะการที่จะเป็นเกรียนคีย์บอร์ดอ่ะอย่าเอารูปโปรไฟล์ขึ้น